สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันครั้งที่สองนะมอน้องปลามาใต้ค่อนข้างไกลลูกค้าก็เลยแบบว่า อาจจะไปเติมที่อื่นบ้างเดี๋ยวก่อนเรามาคุยกันตอนสักของน้องปลาเป็นยังไงบ้างสักกับเราไปครั้งแรก
ก็ดีค่ะการงานกันแต่ตอนนี้คือการงานมันดีหมด
ดีหมด
แต่เหลือแต่ว่า มันไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่ <laughs> นั่น
จับไม่ติดนะคะเศรษฐกิจไม่ได้นะ
จับไม่ติดคือมันไม่อยู่
อ่ะนะเส้นของน้องปลาก็สวยบางครั้งลูกค้าบอกอยู่ไกลไม่ค่อยได้มาเติมตอนนั้นไปเติมที่อื่นแล้วเส้นเป็นยังไงบ้างลูกค้า
สักไม่ถึง2 อาทิตย์ลบหมดเลย
สักที่อื่นสักไม่ติดเลย
ค่ะเขาใช้ไม่ได้สักเขากรีดเอา
อือฮึ
เขาใช้มีดกรีด
แล้วเป็นไงบ้างชีวิตเปลี่ยนไหมอะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นมันก็ได้เรื่อยแต่มันไม่หนักแต่ว่ามารอบหลังเนี่ย ปัญหาครอบครัวก็
ที่ไปเติมที่อื่นมา
พลุงพลัง
นะคะ
ค่ะ
เส้นมันบางครั้งอ่ะปาใช้ว่าประสบการณ์และความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเส้นลายมือแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะลูกค้า
ใช่
ปาก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกค้าไปเติมที่อื่นเพราะว่าบางทีเขาไปเติมแล้วไม่ติดพอไม่ติดบางจุดมันเสียหาย
ใช่
มันกลายเป็นจุดเสียนะคะใจเย็นๆนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันใหม่รอบนี้กลับไปขอให้ลูกค้าสมปรารถนานะขอให้มีสิ่งดีๆนะ
ใช่ สาธุสา
ขอให้รวยขอให้จับเงินก้อนอีกนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุน้องตาวันนั้น